เฮ้ย เมื่อคืนเราดูคนอวดผีน่ากลัวมาก
เฮ้ย แล้วมันเป็นยังไงอะ
พอเดินเข้าไปในบ้าน ผีก็โผล่ออกมา พวกเราฉันมาแล้วเพิ่งไปทำเวรเสร็จมา
ตกใจอะไรกันน่ะ
มาแม่สู้แม่เสียง
เอาล่อต่อล่อต่อ
ผีน่ะมันหมุนได้หมุนอย่างนี้ น่ากลัวไหม ถ้าอย่างนั้น
เป็นไรไหม ผีนะไม่ได้กลัว กลัวนายตกลงมา
น้องๆครับ เวลาเล่นเครื่องเล่นต้องจับให้มั่น มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้
พวกเราต้องร่วมมือกันให้โรงเรียนของเราปลอดภัย